รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คนที่มืดมน คนหนึ่งคนที่ไม่สำคัญ ไม่มีใครต้องการ ไม่เหลืออะไร คนที่มองมัว กลัวว่าเธอจะมัวมองไป ไม่คิดไม่มีสิทธิ์หวัง ให้เป็นดังใจ ในชีวิตหนึ่ง มีอะไรมากมายร้อยพัน แต่มันไม่สำคัญ เท่าฉันมีเธอ สิ่งเดียวที่แสนดีในชีวิตที่เคยพบเจอ ให้ฉันได้จำเอาไว้ ทำให้รู้ในคำตอบนี้ เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่านั้น แม้ว่าคนอย่างฉัน จะไม่มีค่าอะไร เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่านั้น แม้ว่าคนอย่างฉัน จะไม่มีค่าอะไร เกิดมาเพื่อรักเธอคนนี้ อย่างที่จะตายแทนได้ ไม่มีวันเปลี่ยนใจ หนึ่งใจที่ฉันมี เพื่อเธอคนนี้คนเดียว
อ๋อ ฮัลโหลว่าไง New Yorker หายไปไหนสหลายวันเชียวเป็นไงบ้าง
โอ้ยเลิศมากสนุกมาก แกแล้วที่สำคัญผู้ชายดีงามกว่าบอสตันมาก ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเรียนจบแล้วอ่ะให้อยู่เที่ยวด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งรีบกลับ
แหม ก็พ่อฉันที่รีบกลับนี่ เอ๊ะ แล้วนี่แต่งตัวสวยนี่จะไปปาร์ตี้ที่ไหนอีกเนี่ยฮะ
แกอย่าฟ้องแม่ฉันนะคือแบบ มีนายแบบมาจีบฉันน่ะแล้วเขาชวนฉันไปดู fashion week ได้นั่ง front row ด้วยนะแก
เลือกบ้างอะไรบ้างนะ
ฉันก็เลือกของฉันอย่าแต่แบบคงไม่มาตรฐานสูงแบบแกที่จะรอเทพบุตรลงมาโปรดอืม เฮ้ยจะเจอไหมนั่นน่ะ
อ้าวป้าสร้อยคะ จะเอาไปให้คุณพ่อเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันเอาไปให้เองค่ะ
อุ้ยไม่ต้องค่ะคุณหนูให้ป้าถือเองเดี๋ยวคุณหนูจะหนักเปล่า
โถป้าสร้อยคะอันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะที่เมื่อก่อนจะถือหกซุ่มซ่ามนะคะให้อันได้ดูแลคุณพ่อบ้างนะคะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณนัน
คุณนนท์
อ้าวลูกอันเหรอลูกมีอะไรหรือเปล่าลูก
อันเอาของว่างมาให้คุณพ่อนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณพ่อมีแขก
<laughs> อ่าเข้ามาเข้ามา
เชิญครับ
แขกเขิกอะไรกันที่ไหนแล้วลูกฮะ <laughs> ชานนท์เข้ามาช่วยงานที่นี่พ่อประจำอยู่แล้ว <laughs> คนกันเองทั้งนั้น เออชานนท์เดี๋ยวอยู่ทานของว่างด้วยกันก่อนนะอย่าเพิ่งรีบกลับ
ครับ
นี่พ่อเพิ่งคุยเรื่องผังการผลิตแบบใหม่กับชานนท์เมื่อสักครู่นี้เองอะแล้วเดี๋ยวต้องคุยเรื่องสต็อกผ้ากับคุณธนาเขาด้วย
อ้าว แสดงว่าวันนี้คุณพ่อก็ไปรับรถกับอันไม่ได้แล้วเหรอคะ
รับ โอ้ยตายแล้วลูกวันนี้เหรอลูก
ค่ะ
อืมพ่อลืมซะสนิทเลยโทษที
ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อเดี๋ยวอันไปเอาเองก็ได้ค่ะ
เออ ชานนท์บ่ายนี้คุณพอว่างไหมล่ะ ไปรับรถเป็นเพื่อนลูกอันหน่อยสิมีคุณไปด้วยผมจะได้สบายใจ
คุณพ่อคะไม่เป็นไรก็ได้ค่ะคือคุณนนท์อาจจะมีธุระอื่นก็ได้ค่ะ
เอ่อ ผมไปได้ครับ
<laughs> ถ้างั้นก็ดีเลยขอบใจมากนะชานนท์ มีคุณไปด้วยลูกอันเขาจะได้สบายใจนี่ลูกอันชานนท์นะเขาเป็นถึงวิศวะนะลูกเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็ไว้ใจเขาได้เลย ยังไงผมฝากด้วยนะคุณชานนท์
ได้ครับท่าน เท่าไหร่จ้า
สี่สิบจ้ะ
สี่สิบค่ะ
ขอบใจจ้ะ โอ้โหโอ้โห
แม่ เอ้าพี่ดาว
อ้าวไง
มารอพี่นนท์เหรอจ๊ะ แหมใจคอจะตัวติดกันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะ
เออนัดพี่นนท์ไว้เที่ยงอ่ะ วันนี้จะพาพี่นนท์เขาไปเลี้ยงข้าวฉลองตำแหน่งใหม่ซะหน่อย
หืม เลี้ยงข้าวแบบเนี้ยเขาเรียกว่า
เอ้ยนี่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  กระเป๋าใหม่เหรอสวยเนี่ย
เนาะสวยจริงๆอะพี่ดาวนุชซื้อต้องห้าพันเนี่ยถ่ายละครต้องหลายคิวน่ะ
ยายนุชยายนุชเดี๋ยวนะ นี่แกซื้อกระเป๋าใบนี้ห้าพัน นี่แกซื้อเข้าไปได้ยังไงเนี่ยฮะทำไมถึงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ฮะยายนุช
โถแม่ ห้าพันมันก็ไม่ได้แพงอะไรนักหรอกแม่เพื่อนนุชนะเขาซื้อที่ใบเป็นหมื่นและอย่างนุชก็ไม่ได้ขอเงินแม่ซื้อซะหน่อย ไปก่อนนะแม่ นุชนัดเพื่อนกินข้าวนะ
นี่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 ทำอะไร นี่ยายนุช
นุชยืมก่อนนะจ๊ะแม่
ยายนุชนุชยายนุชเอามาคืนแม่เดี๋ยวนี้นะเอามานี่นะยายนุช เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ยืมยืมยืมแล้วเมื่อไหร่จะคืนฮะ โอ้ยกว่าแม่จะยืนขายของได้ปวดแข้งปวดขา
คุณนันครับผมว่าคุณนันเพิ่งจะกลับจากบอสตันอาจจะยังไม่ชินทางในกรุงเทพ ผมว่าติด navigator ไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ
นะคะ
ตัวสักครู่นะครับคุณนัน
ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ฮัลโหลดาว
อยู่ไหนแล้ว
ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
โทษทีอะดาวพี่อาจจะ late นิดนึงอะ ขอเป็นสัก บ่ายครึ่งนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเคได้เดี๋ยวเจอกัน
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณนนท์อันเลือกตามที่คุณนนท์แนะนำแต่ว่ารถจะได้ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะทางโชว์รูมเลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไปส่งที่บ้านให้ค่ะ คุณนนท์คะ ขอบคุณคุณนนท์มากเลยนะคะถ้าอันมาคนเดียวเนี่ยอันคงไม่รู้เรื่องแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ เรียกใช้ชานนท์ได้ครับ ชานนท์ everything ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ตามสบายครับ
ฮัลโหลค่ะ อะไรนะคะพรุ่งนี้ร้านปิดเหรอคะ เอ่อ อันไม่แน่ใจว่าจะขนไหวยังไงอะค่ะตั้งสิบห้าชุดเพราะว่าวันนี้อันก็ไม่มีรถอะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอันต้องไปรับชุดที่สั่งไว้อะค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณนนท์
ครับ คุณอันครับ
คะ
จะไปรับชุดเหรอครับ
ค่ะ
แล้ว คุณอันจะขนกลับยังไงครับรถก็ยังไม่ได้เลยครับ เอางี้ไหมครับ ให้ผมไปช่วยไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะอันเกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ชานนท์ everything ครับ
ว่าไง
วันนี้พี่ไปไม่ได้แล้วอ่ะ พอดีพี่ติดธุระด่วน ขอโทษทีนะดาว
อ้าว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเอาไว้เป็นวันหลังนะ
อืมจ้า
แต่ยังไงวันนี้อันก็ต้องขอโทษคุณนนท์ด้วยนะคะ วันหยุดแท้ๆแต่ว่าคุณนนท์ก็ต้องออกมากับอัน
ไม่เป็นไรเลยครับคุณอัน ปกติวันเสาร์ผมก็ต้องทำโน่นทำนี่ท่านประธานอยู่แล้วครับ ผมว่าเราฟังวิทยุดีกว่าครับ
ค่ะ
คนที่เกิดราศีเมถุนในช่วงนี้ ดวงทางด้านความรักกำลังโชติช่วง ใครไม่เคยมีคู่ก็จะมี ใครเคยมีแล้วก็จะมีอีก ใครรอคนที่ใช่ก็ไม่ต้องรองต้องรอกันอีกต่อไปค่ะ คนที่เคมีตรงกันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย
คุณนนท์เกิดราศีอะไรล่ะคะ
เอ่อ เมถุนครับ ว่าเรา เปลี่ยนเป็นฟังเพลงดีกว่านะครับ
คุณอันคะชุดที่คุณอันสั่งได้แล้วนะคะ
ค่ะ
จะลองชุดไหนก่อนดีคะ
เอ่อ ไม่ต้องลองก็ได้ค่ะ เกรงใจอะค่ะ
ลองเถอะค่ะลองให้แฟนดูหน่อยนะคะ คุณผู้ชายรอสักครู่นะคะ
อ๋อ
เผื่อมีปัญหาอะไรจะได้แก้ได้ทันค่ะคุณอันลองเถอะค่ะ
เอ่อ คือ
เอ่อ ตามสบายเลยครับ ผมรอได้ครับ
ค่ะ
เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่า